สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวงเย่ก่อนที่เราจะไปวาร์ปโลกของการดูดวงว่าเดือนสิงหาว้าวเดือนแปดแล้วเนาะเดือนสิงหานะคะว่าแต่ละวันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ก่อนที่จะไปดูดวงนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือปุ่มตรงนี้กดให้หมดนะคะ ไม่ว่าหัวใจเม้นบันทึกคลิปหรือใดๆก็ตามนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ตอนนี้นะคะคเณชาพันล้านของเราก็จะมีวาบช่องทางตามนี้นะคะ ให้ท่านได้ติดตามเนาะไม่ว่าจะเป็นแอป แดง แอปดำหรือแอปฟ้าตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามกด subscribe กันออกไปนะคะ มาค่ะดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธานะคะที่เกิดวันอังคารเพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ ใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวเล่าเรื่องเนาะว่าเดือนสิงหานี้อังคารจะเป็นเยี่ยงไรนะคะโหอังคารก็วันไฟเนาะสิงหาก็เดือนของความเร่าร้อนนะคะยังไงก็อาจจะต้องใช้สตินิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิด วันอังคาร การดูดวงนะคะเป็นลักษณะของการแรนดอมสุ่มเนาะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะก็เอาไปใช้ แนวทางการใช้ชีวิตนะคะอย่าเอาไปแบบโห มันต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เกิดความเครียดกันพอสมควรแล้วนะคะก็เขาเรียกว่าชิวๆดูดวงไปชิวๆกันไปดีกว่าเนาะมาค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารดวงประจำเดือนสิงหาดวงประจำเดือนสิงหาได้แก่โอ้โอ้คิงครับ เจ็ดดาบ สามถ้วย สามดาบสุดท้ายโอ้ห้า ถ้วย จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะจากไพ่ทั้งมวลคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไป สี่จุดห้า คะแนนค่ะ ไม่ใช่ว่าคนเกิดวันอังคารไม่ดีนะแต่มันมีเรื่องคิดในสมองเยอะไปนิดนึงเขาเรียกว่าเป็นเรื่องทำไมจำไมตลอดเวลาค่ะ ใครเกิดวันอังคารพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่าเลิกคิดสักที เพราะว่าคนเกิดวันอังคารคุณจะเจอในลักษณะไพ่ห้าถ้วยไพ่ห้าถ้วยคือความรักเก่าๆแฟนเก่าอดีตเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆก็จะวนกลับมาหาตัวคุณเองวนมาที่นี้ทำให้คุณได้ไพ่สามดาบคือเสียความรู้สึกอาจจะไปเจอรูปภาพหรืออาจจะไปเจอในลักษณะรูปของงานหรืออาจจะเจอในลักษณะปุบปับบัโชคเดินชนกันอ้าวเขามีแฟนไปแล้วหรอหลงรักเขามาตั้งนานสุดท้ายเขาก็ไม่ได้รอเราอย่างที่เขาพูดนะคะมันก็เลยเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดไม่พอใครเกิดวันอังคารเจ็ดดาบเกิดขึ้น เอ็นดูเขาเอ็นเราขานะคะพี่ขาอย่าคิดว่าเขาจะเหมือนเดิมกับคุณ โลกใบนี้นะคะเวลามันเดินไปข้างหน้า นิสัยอารมณ์ การเปลี่ยนแปลงความรัก มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยปัจจัยณจุดจุดณเวลานั้นๆ ณเวลานั้นๆ เมื่ออดีตคุณกับเขารักกันมากมายก่ายกอง แต่ณปัจจุบันนี้ความรักมันมีการขึ้นและก็มีการลงก็ได้ อย่าเอาความน่าสงสารแบบโอ้พี่คะช่วยหนูหน่อยพอช่วยเขาไปปุ๊บห้าหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นปุ๊บเงินหายฟิวเสียความรู้สึก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครเกิดวันอังคารคุณมาติดไพ่สามถ้วยกับคิงคัพ ให้พยายามโฟกัสในเรื่องของการออกงาน โฟกัสในเรื่องของปากท้อง ในเรื่องของการที่จะต้องใช้ในลักษณะองค์กรหรือคนหมู่มาก เพราะดวงของคุณจะเจริญในลักษณะของการทำงานกับคนหมู่มากนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่เสียความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วไพ่ของความหนักอกหนักใจเกิดขึ้นแล้วใครเกิดวันอังคารมีโอกาสไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอะไรที่ปักหลักปักชัยให้คุณทำหรือไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะที่มีกระบองปักหลักปักชัยดวงชะตาคุณจะได้เปิดแบบฟันตรงๆเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าทุ่มเทเขาไปสุดท้ายก็ซีโร่คือไม่ได้อะไรกลับมาจะรักใครก็รักตัวเองไว้ก่อนเนาะ วันนี้พี่หมอก็ไปกันก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย